บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่ติดลบลงมานะคะ โดยล่าสุดเนี่ยนะคะ ลงมาถึง สิบแปด จุดนะคะ ไม่แน่ใจค่ะว่าในช่วงภาคบ่ายนี้ แนวโน้มนะคะของดัชนีจะหลุดร่วง ลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับวิทยากรประจำรายการของเรานะคะ ก็ได้รับเกียรติเป็นประจำทุกวันพุธนะคะ คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะคะ ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ถึงเรื่องของตลาดหุ้นไทยในช่วงไตรมาสที่สองนั่นเองค่ะ คุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมวยครับ
ค่ะ โอ้ เข้าสู่ไตรมาสที่สองอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเปิดมาวันนี้ก็แดงเลยนะคะ เดือนนี้นะคะ แล้วก็ต่อเนื่องกันไป สาม เดือนในไตรมาสที่สองนี่ มีปัจจัยอะไรที่จะกดดันทำให้บรรยากาศการลงทุนเนี่ยน่าหนักใจกว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งไหมคะ
ก็จริงๆมันยังเป็นเรื่องเดิมนะครับคุณหมวยนะครับเหมือนในช่วงไตรมาสหนึ่งเลยเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ช่วงไตรมาสสองเนี่ยจะเป็นช่วงการประเมินละนะครับว่าความเสียหายจริงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เหมือนกับมาเริ่มรีเช็คกันนะครับคือถ้าตัวเลขโดยรวมมันดีกว่าที่คิดไว้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นมันก็พร้อมจะกลับตัวนะครับเพียงแต่ว่าเบื้องต้นเองเนี่ยเราคิดว่า เอ่อเรายังเห็น downside risk นะครับในเรื่องตัวคาดการณ์ของตลาดเยอะพอสมควรเลยนะครับทั้งในเรื่องตัว
ค่ะ
จี ดี พี ของโลกโดยส่วนใหญ่ซึ่งอาจจะปรับประมาณการกันลงมาไม่เยอะมากนะครับอย่างโนมูระเองเนี่ยล่าสุดมอง จี ดี พี ของโลกในปีนี้ติดลบนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าที่ค่อนข้าง bearish เลยแล้วก็ในส่วนตัว จี ดี พี บ้านเราเองเนี่ยก็มองแย่กว่าตัวแบงก์ชาติด้วยซ้ำไปครับว่าอาจจะหดตัวประมาณสัก หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนตัวราคาดิบเองเนี่ยเราก็มองค่อนข้างต่ำครับว่าอาจจะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สามสิบสามเหรียญต่อบาร์เรลเฉลี่ยนะครับซึ่งตลาดเขาใช้กันแถวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ผมคิดว่า ตลาดในช่วง ไตรมาสไตรมาสสองเนี่ยนะครับเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยยังเป็นช่วงการค้นหาฐานอยู่นะครับก็ก็อยากให้นักลงทุนเองกระชับพอร์ตนะครับแล้วก็ลดระดับการเก็งกำไรนะครับแล้วก็รอนะครับจังหวะของตลาดปรับฐานลงมาแล้วค่อยมาประเมินอีกทีหนึ่งว่าเราจะเริ่มซื้อหุ้นนะครับที่ระดับเลเวลไหนดีในเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าตลาดหุ้น จะอยู่ในกรอบนะครับในช่วงที่เหลือของปีประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไม่เกินนี้นะครับแล้วก็กรอบด้านล่างเนี่ยเรนจ์เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยสี่สิบอันนี้อันนี้เป็นเบสนะครับจริงๆแล้วฐานอาจจะอาจจะลึกกว่านั้นได้เหมือนกันแต่ทีนี้เป้าหมายเราเราหันลงมานะครับที่เรนจ์ หนึ่งพันสามสิบสาม จุดนะครับอิงกำไรตลาดประมาณ หกสิบจุดแปด บาทต่อหุ้นนะครับเป็นระดับที่ drop จากปี สองพันสิบเก้า นะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเลเวลเดียวกับปี สองพันแปด เลยว่ากำไรตลาดเนี่ย drop ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันครับผม
ค่ะ กลุ่มไหนที่น่ากังวลใจที่สุดจากการลดประมาณการในครั้งนี้คะ
แน่นอนครับว่ากลุ่มท่องเที่ยวนะครับเป็นกลุ่มที่เราหั่นประมาณการลงมาเยอะนะครับ ท่องเที่ยวนะครับขนส่งนะครับโรงแรมนะครับ airline พวกนี้รวมกันเนี่ยกำไรประมาณการเราหั่นไปเกือบเกือบ แปดหมื่นล้านบาทนะครับตรงว่าค่อนข้างเยอะมาก อีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวกลุ่มพลังงานนะครับ Energy เองเนี่ยพอเราหั่นน้ำมันลงมาที่ สามสิบสามเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ย เฉพาะกลุ่มพลังงานเองเนี่ยกำไรจะหายไปประมาณสัก แสนสองหมื่นนะครับจนถึงแสนสามหมื่นล้านบาทนะครับสอง sector นี้รวมกันก็สองแสนล้านไปแล้วที่เหลือก็จะเป็น sector อื่นครับที่เราหั่นประมาณการลงมานะครับไล่เรียงกันซึ่งผมเชื่อว่านักลงทุนเองเนี่ยอีกไม่เกิน สองถึงสาม วันนะครับจะเริ่มเห็นบทวิเคราะห์เราอย่างเป็นทางการนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เราให้วิวในเรื่องตัวตลาดเบื้องต้นก่อนครับผม
ค่ะ มีกลุ่มธนาคารพาณิชย์โดนหั่นด้วยไหมคะ
ธนาคารมันหั่นลงมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยนโยบายเรามองว่า ปีนี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยี่สิบห้า basis point นะครับทุกๆ ยี่สิบห้า basis point ซึ่งหั่นลงมาเนี่ยกำไรตลาดก็จะหายไปนะครับในกลุ่มธนาคารเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับผม
กำไรกลุ่มของธนาคารจะหายไป หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท แล้วก็การลดลงมาทุก
ครับ
ศูนย์จุดสองห้า basis point จะกระทบกำไรของกลุ่มอื่นด้วยไหมคะ
ก็ relative กันไปนะครับในแง่ของการบริโภคนะครับโดยรวมนะครับแล้วก็ กลุ่มในเรื่องตัวที่อิงกับการบริหารสินทรัพย์เองเนี่ยนะครับจริงๆเขาได้ประโยชน์นะนะครับในเรื่องการที่ดอกเบี้ยลงเพราะต้นทุนทางการเงินต่ำต่ำแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่น่ากังวลคือ แนวโน้มของรายได้ของคนมากกว่านะครับซึ่งถ้ามันฟื้นไม่เร็วเองเนี่ยมันก็จะเป็นความเสี่ยงเรื่องตัว เอ็น พี แอล พอเกิดภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับในเรื่องตัว valuation ซึ่งเคยให้พรีเมียมกันก็คงต้องปรับลดกันลงมานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ตัวผลกระทบเนี่ยมันเป็น multiple effect นะครับหลากหลาย sector relative กันไปก็โดนเกือบหมดมันมีกลุ่มหนึ่งนะครับสักหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มซึ่งผลประกอบการโดยรวมเราหั่นลงไม่เยอะนะครับหนึ่งคือกลุ่ม ไอซี
ค่ะ
ที นะครับสองคือกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็กลุ่มอาหารนะครับสามกลุ่มนี้ประมาณการโดยรวมหั่นไม่เยอะมากนะครับส่วนค้าปลีกเองหั่นลงมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆก็เป็นพวกกลุ่มที่ มีคำสั่งลบโดยตรงนะครับเรื่องการปิดห้างล็อกดาวน์นะครับอันนี้ก็โดนลดระดับในเรื่องตัว earning ลงมาเยอะหน่อยแต่ว่า พวกร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับซึ่งโดยรวมเองเนี่ยยังไม่ได้มีการเคอร์ฟิวทั้งประเทศเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้หั่นประมาณการลงมาเยอะมากเลยที่ก่อนหน้านี้เราหั่นลงมาเรื่องกำลังซื้ออยู่แล้วครับผม
ค่ะ มีกลุ่มไหนที่ไม่โดนหั่นไหมคะ หรือว่าไม่มีเลย
ไม่มีครับแต่กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับอาจจะหั่นประมาณการลงมาน้อยหน่อยครับผมไม่ไม่เยอะมากประมาณสัก
ไม่มีเลยนะคะ ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม
ค่ะ คือตอนนี้น้ำหนักก็คือต้องรอดูเรื่องของโควิดว่าจะคลี่คลายได้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ครับจริงๆสมมติฐานของโนมูระเองเนี่ยนะครับ มองว่าทั้งโลกเองนะครับจะเข้มงวดในเรื่องตัว social distancing เนี่ยจนถึงสิ้นเดือนเมษายนครับคือทั้งโลกจะเข้มงวดมากๆนะครับและหลังจากนั้นจะค่อยๆผ่อนออกมาแล้วระดับการ
ค่ะ
ติดเชื้อเนี่ยนะครับจะพีคกันประมาณสักพฤษภานะครับแล้วมิถุนาเองจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นเล็กน้อยนี่เป็นสมมติฐานหลักนะครับแต่เอาแค่นี้เองเนี่ยต้องบอกว่าการค้าโลก supply chain ทั่วโลกก็เสียหายเยอะแล้วนะครับก็เป็นที่มาว่า จี ดีพี
ค่ะ
โลกก็จะติดลบประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ โดยรวมอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลุ้นให้ตัวตลาดมันฟื้นได้เร็วเองเนี่ยก็ต้องดูในเรื่องตัวยารักษาโรคนะครับอย่างเป็นทางการวัคซีนทำได้เร็วไหมซึ่งสมมติฐานตรงนี้ไม่ได้คิดว่าจะมีตรงนี้เร็วมากนะนะครับก็เป็นจุดที่ทำให้ตัวความเสี่ยงความผันผวนนะครับในเรื่องตัวกิจกรรมธุรกิจของโลกรวมไปถึงตัวผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเองเนี่ยยังยังคงมีสัญญาณที่เป็น downside อยู่นะครับผมเชื่อว่า นักวิเคราะห์ในตลาดเองกำลังจะปรับประมาณการลงกันนะครับอีกระลอกหนึ่งรอบใหญ่เลยนะครับทั้งในเรื่องตัว จี ดี พี ทั้งเรื่องตัวประมาณการกำไรตลาดนะครับทั้งในเรื่องตัวสมมติฐานราคาน้ำมันซึ่งหลายๆคนอาจจะมอง optimistic มากเกินไปนะครับโนมูระก็หันลงมานะครับผมคิดว่าก็เป็นระดับที่โหค่อนข้างแย่มากแล้วนะนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการลงทุนมันคือ ค่อยๆประเมินนะครับถ้าสถานการณ์มันลากยาวไปกว่านี้ล่ะนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นความเสี่ยงนะครับของของตลาดที่ฐานโดยรวมอาจจะต้องมีการปรับใหม่อีกรอบนึงนะครับคุณหมวยก็จะเห็นนะครับว่าปีนี้ผมปรับประมาณการลงเร็วมากนะครับสองอาทิตย์เนี่ยผมปรับทีหนึ่งนะครับปรับเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันเห็น
ค่ะ ค่ะ
downside ก็ต้องมีการ projection ออกมานะครับและอันแรกเลยที่เราจะทำออกมาก่อนก็คือกรอบการลงทุนเพราะว่าเราจะเห็นเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับว่า มีปัจจัยลบเข้ามาเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์ต่อ sector ไหนกำไรแต่ละ sector จะหายไปประมาณเท่าไหร่เราจะพยายามทำนะครับ ตัว downside risk ออกมาแล้วก็ประเมินกรอบลงทุนใหม่ให้เร็วนะครับผม
ค่ะ ถ้าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายนะคะ แล้วก็ การประมาณการตัวเลขอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงปลายไตรมาสสอง เรามีโอกาสเห็นตัวเลข จี ดี พี ไทยติดลบเป็นตัวเลขสองหลักไหมคะ
เอ่ออันนี้เป็นจุดที่โนมูระทำไว้เหมือนกันนะครับว่า bad case เนี่ยนะครับตัว จี ดี พี เราอาจจะติดลบสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมก็ยังไม่ไม่อยากให้มองตรงนั้นก็ค่อยๆประเมินกันมากกว่าเพราะว่าณจุดปัจจุบันเองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลไทยนะครับก็พยายาม ทำอย่างเต็มที่นะครับเช่นเดียวกับตัวรัฐบาลต่างๆโลกก็พยายามที่จะประคองเศรษฐกิจอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นโดยรวมก็ต้องค่อยๆดูครับว่าการสาธารณสุขแต่ละประเทศเนี่ยนะครับความเข้มงวดของประชาชนนะครับ มีการควบคุมตัวเองได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับมันซึ่งก็จะนำมาถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงถัดไปถ้าทำได้ดีนะครับเราก็จะฟื้นตัวเร็วขึ้นเพียงแต่ว่ารอบนี้มันเป็นผมเรียกว่าอะไรอะ deep recession นะครับคือเป็นจุดที่เศรษฐกิจมันดำดิ่งลงมาเร็วนะครับแต่ว่าถ้ามันฟื้นเร็วหน่อยก็อาจจะเป็นภาพที่การลงทุนเองพอจะมีโอกาสที่ดีในช่วง ครึ่งหลังได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่าไตรมาสสองเนี่ยตลาดหุ้นจะไปเจอฐานไหนก็ต้องตามดูกันก่อนครับ
ค่ะ กองทุนที่จะเกิดขึ้นในการพยุงตลาดหุ้นนี้พอจะช่วยได้ไหมคะ
เอ่อตัวกองทุน เอส เอส เอฟ Extra นะครับก็เข้ามาสามเดือนนะครับในช่วงเมษาจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยเอ่อผมก็ดูนะครับว่า มันจะส่งผลบวกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคือตามปกติแล้ว แอล ที เอฟ เนี่ยในช่วงสามเดือนนี้นะครับคนจะซื้อประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีนะครับก็ไม่ใช่เป็นช่วงที่คนซื้อเป็นเป็นหลักนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงเอ่ออันที่สองก็คือภายใต้สถานการณ์ซึ่งรายได้ของคนเนี่ยนะครับมัน
ค่ะ
มีความเสี่ยงนะครับกระแสเงินสดรับในอนาคตเริ่มไม่แน่นอนนะครับผมเชื่อว่ากลุ่มที่มีฐานภาษีระดับประมาณ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นึงเนี่ย อาจจะ ชะลอการซื้อนะครับหรือว่าอาจจะกระตุ้นไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่มีกระแสเงินสดรับมั่นคงฐานภาษีสูงหน่อยอาจจะพอมีความคาดหวังได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าถ้าตัวเลข เอาตามนี้นะครับ ตัวเลขเอ่อ เอส เอฟ เนี่ยดีๆหน่อยก็ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับเราก็ลองทำดูว่าเอ๊ะถ้ามันเข้ามา เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทจริงๆเนี่ยมันจะประคองตลาดได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องบอกว่ามันหนุนเซ็ตได้มา
ค่ะ
เจ็ดสิบ จุดไม่เกินนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า ตลาดเองอาจจะ rebound มารับไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันก็เริ่มมีสัญญาณการ
อืม
technical rebound เข้ามาก่อนหน้านี้รับกับเรื่องนี้ล่วงหน้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่ได้ช่วยบรรยากาศให้ อ่า บวกแรงเท่าไหร่นะคะ ค่ะทีนี้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลนะคะ
ครับผม
ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็น ห้าพัน บาทที่ช่วยคนนะคะ เพื่อให้มีสภาพคล่องมากขึ้น หรือว่ามาตรการที่กำลังจะออกเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ พอจะช่วยพยุงเศรษฐกิจได้บ้างไหมคะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเม็ดเงินที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้กระตุ้นตัว จี ดี พี นะครับเพราะเป็นการโยกเม็ดเงินออกมาแต่เป็นเงินเข้ามาเยียวยานะครับเรียกว่ามาช่วยในเรื่องตัว protect downside risk ของกำลังซื้อเพราะฉะนั้นฐานของพวกกลุ่มการบริโภคแทนที่มันจะหดตัวแรงกว่านี้อาจจะช่วยประคองได้บ้างนะครับแต่ว่า จี ดี พี รวมจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยนโยบายในเรื่องตัวการคืนเงินค่าประกันมิเตอร์อันนั้นผมคิดว่าอาจจะเป็นเงินใหม่ที่ไม่อยู่ในงบประมาณนะครับตัวนี้อาจจะช่วย จีดีพี
อืม
ได้บ้างนะครับแต่ว่าก็ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับการหดตัวที่รุนแรงก็ต้องบอกว่ามันก็เบลนๆมาแล้ว จี ดี พี เราก็ยังคงน่าจะติดลบอยู่ครับ
ค่ะ ถ้าเทียบครั้งนี้กับตอนวิกฤตต้มยำกุ้งคุณกรภัทรคิดว่าไหนหนักกว่ากัน และขอคำแนะนำให้นักลงทุนด้วยนะคะ
ครับคือต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วนะครับจริงๆผมไม่เคยเห็นนะครับตลาดที่ลงเร็วและแรงแบบนี้ผมเชื่อว่านักลงทุนหลายๆคนเองเนี่ยก็ไม่เคยเจอนะครับภาพที่ตลาดมันเปลี่ยนเร็วแล้วก็เอ่อ uncertainty ในเรื่องตัว โควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้เศรษฐกิจโลกมันหยุดชะงักแล้วก็เอ่อเป็นผมเรียกว่า deep recession แล้วกันนะครับดำดิ่งมาเร็วแต่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าธนาคารกลางนะครับรวมไปถึงตัว รัฐบาลหลายๆประเทศเองก็มีการเปิดหน้าไพ่นะครับว่าพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้าการควบคุมสถานการณ์มันทำได้ดีขึ้นเองอันนี้จะเป็นจุดที่ ภาพเศรษฐกิจอาจจะเริ่มพลิกกลับขึ้นมาเพียงแต่บ้านเราเองเนี่ยผมว่าการฟื้นตัวเนี่ยอาจจะเหนื่อยเพราะว่าณจุดปัจจุบันเองเนี่ยเราพึ่งพิงการท่องเที่ยวเยอะมากนะครับแล้วคุณหมวยนึกง่ายๆว่าต่อให้เราเจอยารักษาโรคเนี่ยนะครับการท่องเที่ยวคงไม่ได้ฟื้นตัวเร็วภายในหนึ่งปีหรอกนะครับนั่นเป็นที่มาว่าไอ้ จี ดี พี ลบ หกจุดสาม ของเราเนี่ยเราใช้ตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติหดไป เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราค่อนข้าง bearish กว่าคาดการณ์ของแบงก์ชาติพอสมควรก็ผมคิดว่าตัวเลขมันอาจจะ reasonable นะอาจจะเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ที่ที่ทำให้ความเสี่ยงของตลาดโดยรวมเนี่ย
อืมนะคะ
ยังมีอยู่แล้วก็ในเรื่องตัวกำลังซื้อคนในปีศูนย์แปดเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ติดกับดักภาระหนี้ที่เยอะเช่นปัจจุบันนะครับแต่ปัจจุบันเองเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นหลายภาคส่วนผมคิดว่าการฟื้นตัวของเราเองเนี่ย โอกาสเป็น V เนี่ยอาจจะเหนื่อยนะครับในเรื่องตัวเศรษฐกิจโอกาสที่จะเป็น U เนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับ U ก็ก็น่าจะรู้แล้วสำหรับตัวเศรษฐกิจไทยส่วนภาพตลาดนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับมันขึ้นอยู่กับนโยบายด้วยเพราะว่ารัฐบาลไทยเองเนี่ยผมคิดว่ายังมีรูมที่จะใช้นโยบายการคลังได้อีกมากพอสมควรนะครับก็ต้องค่อยๆดูกันว่านโยบายซึ่งมันจะเป็นบวกต่อตัวตลาดเองเนี่ยมันอาจจะมีออกมาก็ได้นะครับอย่างเช่นเราอาจจะเห็นการยืดนะครับตัว แอล ที เอฟ นะครับแทนที่จะเป็นสามเดือนจะยาวกว่านี้หรือว่ามีการรื้อแผนใหม่ขึ้นมานี่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ตัวตลาดเนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวเร็วขึ้น รวมไปถึงภาพของตัวการปรับลดตัวภาษีบุคคลธรรมดาหรือว่าตัว corporate tax พวกนี้ผมคิดว่ามันอยู่ใน pipeline ที่ ถ้า ทำในระยะสั้นหนึ่งปีสองปีเนี่ยอาจจะพอที่ทำได้แล้วก็พอมีพอมีช่องทางที่ทำอยู่นะครับก็ต้องค่อยๆดูกันว่านโยบายพวกนี้มันมีออกมาไหมถ้าไม่มีเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเองก็อาจจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวนะครับอาจจะไม่เร็วเท่าตัวตลาดอื่นๆนะครับผม
ค่ะ ขออีกสองคำถามนะคะการฟื้นตัวจากที่เราเจอภาวะ deep recession ครั้งนี้เนี่ย เราจะเห็น pattern เป็นรูปแบบไหนคะ
เอ่อจริงๆผมมองเป็นเป็น complex U นะครับตัวเซตเอง
Complex U คือเป็นแบบไหนคะ
complex U หมายถึงว่าคือเราไม่ได้ฟื้นตัวแบบตัว V นะครับเป็นการค่อยๆฟื้นแบบตัว U แบบ มีการดีดตัวระดับประมาณร้อยจุดนะครับซิกแซกลงมาบ้างเป็นกรอบ แล้วก็ค่อยๆสร้างฐานขึ้นมาเมื่อเราเจอฐานแล้วคือผมมองภาพนั้นไว้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
พอถึงเวลาจริงเนี่ยต้องมาดูอีกทีนึงนะครับว่าตลาดมันจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าโอกาสที่จะกลับเป็น
ค่ะนะ
V อาจจะอาจจะเหนื่อยนิดนึงครับสำหรับตลาดหุ้นไทยครับ
ค่ะ ถ้าถ้าเป็น U นี่นักลงทุนต้องทำยังไงคะ
เอ่อนักลงทุนทำไงนะครับก็จริงๆแล้วเอ่อผมมองกรอบการลงทุนไว้เนี่ยนะครับกรอบแรกก็เก้าร้อยนะครับจนถึงแปดร้อยยี่สิบจุดนะครับอันนี้เป็นโซนประมาณลบ หนึ่งจุดห้า เอส ดี นะครับอีกโซนหนึ่งก็บริเวณเจ็ดร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับจนถึงบริเวณหกร้อยยี่สิบนะครับเป็นสองโซนอันนี้ประมาณสักลบสอง เอส ดี คือพอตลาดลงมาโซนนั้นเนี่ยผมคิดว่า เอ่ออาจจะเหมาะในการซื้อระยะยาวแหละนะครับมากๆแล้วก็อาจจะใช้ลักษณะการซื้อแบบ dollar cost average นะครับแล้วก็อาจจะมองในเรื่องตัวหุ้นที่มีลักษณะเป็นเอ่อ sustainable business ของบ้านเรานะครับหุ้นลักษณะนี้คืออะไรก็คือกลุ่มบริษัทซึ่งมีความแข็งแกร่งแข่งขันได้ในอนาคตโอกาสในโดนโอกาสที่จะโดน disrupt เนี่ยต่ำนะครับหุ้นไหนที่เข้าเกณฑ์พวกนี้ผมคิดว่านักลงทุนเองอาจจะค่อยๆไปทำการบ้านแล้วก็ค่อยๆสะสมเพื่อระยะยาวได้นะครับนี่ตอนนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
สัดส่วนในการถือหุ้นเองก็ต้องต้องน้อยลงมาหน่อยนะครับคือระยะสั้นเองเนี่ยถ้าเซ็ตหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมื่อไหร่ก็เรื่องการเก็งกำไรเนี่ยลดออกมาเลยนะครับแล้วก็ portfolio เองเนี่ยควรจะมีตัวตราสารหนี้ซึ่งมีความปลอดภัยนะครับระดับ investment grade นะครับ ระดับ A ขึ้นไปยิ่งดีนะครับรวมไปถึงตัวเงินสด money market fund เนี่ยสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วหุ้นเองก็อาจจะสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงนี้ครับ
ค่ะ สุดท้ายถ้าเรามีโอกาสจะเห็นแต่ละประเทศเนี่ย บางประเทศถูก downgrade ลงไหมคะ
คือถ้าเราดูตอนนี้เองเนี่ยจะเห็นว่า credit rating ทุกที่ก็เริ่มทยอยหันประมาณการนะครับปรับลดตัว outlook บ้านเราบริษัทจดทะเบียนหลายตัวก็เริ่มโดนปรับ outlook เป็น negative มากขึ้นครับงั้นตรงนี้เองมีโอกาสอยู่แล้วนะครับแล้วผม mention ไปกลุ่มประเทศหนึ่งซึ่งน่ากังวลคงเป็นตัวยูโรโซนยูโรโซนเนี่ยเดิมทีเศรษฐกิจเขาเป็นตัว U อยู่แล้วนะครับภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงปลายปีที่มองว่าจะเริ่มฟื้นเนี่ยเขาเป็น U อยู่แล้วแล้วพอเจอภาพนี้เข้าไปเนี่ยนะครับโอกาส ที่จะเห็นความเสี่ยงต่อตัวภาคธนาคารนะครับการ default ของตัวรัฐบาลเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าเกิดไม่ได้นะครับมีโอกาสเกิดนะครับเป็นจุดที่ผมคิดว่าถ้าโควิด สิบเก้า ลากยาวกว่ามิถุนายนเองเนี่ยนะครับยูโรโซนคือคือ key risk ส่วนหนึ่งเลยที่เราต้องระมัดระวังกันให้ดีครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันต่อ เพราะสถานการณ์นั้นอาจจะยังไม่มาถึงนะคะ ต้องกราบขอบคุณคุณกรภัทรมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะ